สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Daily Dose โลกการเมืองสาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี เริ่มกันที่อัตราเงินเฟ้อกันก่อนนะครับอัตราเงินเฟ้อในเดือนสิงหาคมปรากฏว่าออกมาต่ำกว่าที่ได้มีการคาดการไว้พอสมควรนะครับเท่าที่กระทรวงพาณิชย์เขาได้รายงานเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยอัตราเงินเฟ้อในเดือนสิงหาคมอยู่ที่เพียงแค่ ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับตามการสูงขึ้นของสินค้าในกลุ่มพลังงานเป็นสำคัญขณะที่กลุ่มอาหารอาหารสดเนี่ยราคาค่อนข้างทรงตัว ส่วนเนื้อสัตว์แล้วก็เครื่องประกอบอาหารราคากลับลดลงส่งผลให้สินค้าในหมวดอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ราคาโดยรวมนั้นชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับขณะที่เงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ย เมื่อหักการเมื่อหักอาหารสดแล้วก็พลังงานออก ก็สูงขึ้นแต่ว่าก็ไม่มากนะครับก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเงินเฟ้อทั่วไป ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อพื้นฐาน ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีว่าสถานการณ์ด้านราคาสินค้าอุปโภคบริโภคด้านต่างๆในปีนี้นั้นไม่ได้น่ากังวลสักเท่าไหร่ แล้วที่ผมอ่านให้ฟังเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ผลงานรัฐบาลนะฮะมันเป็นสถานการณ์ซึ่งมันเป็นอยู่ในวันนี้ซึ่งปรากฏว่าราคาสินค้ามันไม่ได้ปรับสูงขึ้นเท่าที่มักจะมีการพูดกัน อย่างไรก็ดีถ้าไปดูในรายละเอียดนะครับไปดูในรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะ มันก็มีราคาสินค้าบางประเภทซึ่งปรับสูงขึ้นนะครับถ้าไปดูราคาน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งปรับสูงขึ้นตามราคาในตลาดโลกเกือบทุกประเภทนะครับราคาในกลุ่มนี้ก็ปรับขึ้นเช่นเดียวกันยกเว้นแค่กลุ่มดีเซลซึ่งราคานั้นปรับลดลง ในกรณีของค่าโดยสารสาธารณะนะครับเครื่องบินจักรยานยนต์รับจ้างแล้วก็รถเมล์เล็ก แล้วก็รถสองแถวที่ปรับเพิ่มขึ้นตามต้นทุนเนี่ยก็ยังมีค่าไฟนะฮะค่าไฟแล้วก็ราคาก๊าซหุงต้มแล้วก็ค่าของใช้ส่วนบุคคล เช่นยกตัวอย่างแป้งแล้วก็กระดาษชำระ แล้วก็ยาสีฟันนะฮะแล้วก็ยังมีค่าแต่งผมชายและสตรีแล้วก็ค่ายาอย่างเช่นยาแก้ปวดลดไข้ยาแก้ไออะไรเงี้ยราคายังคงอยู่ระดับที่สูงกว่าปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ที่น่าสนใจก็คือว่าราคาสินค้า ที่ไม่ใช่อาหารไม่ใช่เครื่องดื่มเนี่ยถ้าเป็นของใช้โดยทั่วไปรวมไปถึงค่าโดยสารยานพาหนะต่างๆเนี่ยกลับไม่ได้ลดต่ำลงก็คือยังอยู่ในช่วงปรับสูงขึ้นเพราะว่าต้นทุนด้านปัจจัยด้านด้านพลังงานนะฮะ แน่นอนคุณจะเห็นมาตรการจากรัฐบาลชุดใหม่ออกมาเพื่อที่จะบรรเทาในส่วนนี้ซึ่งก็คงจะมีผลบ้าง ซึ่งก็คงจะมีผลบ้างแต่ว่าอาจจะไม่มาก อย่างไรก็ดีนะครับถ้าไปดูอัตราเงินเฟ้อของหลายประเทศก็มีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงนะครับในช่วงปีนี้นะเท่าที่กระทรวงพาณิชย์เขาดูอยู่ ยกเว้นบางประเทศซึ่งอาจจะประสบกับปัญหาภัยแล้งและก็สภาพอากาศแปรปรวนอย่างเช่นอินเดีย ที่อัตราเงินเฟ้อเร่งสูงขึ้นค่อนข้างมาก นะทั้งนี้อัตราเงินเฟ้อทั่วไปของไทยอยู่ในกลุ่มประเทศซึ่งมีอัตราเงินเฟ้อซึ่งถือว่าต่ำแล้วก็ยังคงต่ำที่สุดในอาเซียนอย่างต่อเนื่องเป็นเดือนที่ห้า จากทั้งหมดเจ็ดประเทศที่ประกาศตัวเลขอัตราเงินเฟ้อในรอบที่ผ่านมาที่โดนมอนิเตอร์อยู่ก็มีลาวฟิลิปปินส์สิงคโปร์อินโดนีเซียมาเลเซียเวียดนาม เพราะฉะนั้นที่ผมอ่านทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมรับทราบเนี่ยก็คือว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะมันมีความพยายามที่จะพูดอย่างผิดๆมาโดยตลอด มาโดยตลอด แล้วผมคิดว่ามันเป็นวาทกรรมซึ่งได้รับการปลุกปั้นและปั่นขึ้นมาในในในวิธีการนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของคนไทย คือเอาจริงแล้วคุณภาพชีวิตของพลเมืองชาวไทยเนี่ยมีหลายเรื่องนะฮะซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นปัญหา นะคลองสกปรก นะเวลาฝนตกนะน้ำมันท่วมการระบายน้ำมันไม่ค่อยดีเทียบกับเมืองใหญ่ๆของประเทศอื่นๆคือเทียบกับเมืองหลวงของประเทศอื่นอะไรอย่างเงี้ยการระบายน้ำให้ให้น้ำมันไม่ท่วมขังเนี่ยกรุงเทพมหานครมีปัญหาเรื่องนี้มากนะฮะและปัญหาภัยแล้งซึ่งประเทศไทยมีในแต่ละจังหวัด ในช่วงสามปีนี้อีกสามปีนะปีนี้ด้วยแล้วก็อีกสองปีเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่เพราะฉะนั้นหลายเรื่องมันมีปัญหาอยู่จริง mass transit ขนส่ง ขนส่งมวลชนโดยทั่วไปซึ่งเราใช้กันเนี่ย ที่ที่ราคาย่อมเยาแล้วก็เหมาะสำหรับคนซึ่งมีรายได้น้อยเนี่ยเอาจริงแล้วก็มีแค่รถโดยสารประจำทาง นะแท็กซี่ก็ไม่ได้ถูกแต่แท็กซี่ถูกไปกว่านี้แท็กซี่ก็อยู่ไม่ได้ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ รถโดยสารซึ่งเป็นรถไฟฟ้าบนดินและใต้ดินเนี่ยต่อให้เป็นรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยค่าโดยสารเนี่ยนะก็จะไม่ลดต่ำลงโดยง่าย แต่ว่าเรื่องหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วประเทศไทยไม่ได้ประสบปัญหาเท่ากับประเทศอื่น และในที่ต้องต้องต้องผมจะพูดให้มันไม่ ให้มันไม่เกี่ยวกับเวลาผมพูดถึงรายการรายงานข่าวเกี่ยวกับผลงานรัฐบาล ราคาสินค้าราคาสินค้าซึ่ง มันไม่ใช่ยุคข้าวยากหมากแพง ราคาสินค้าในประเทศไทยเนี่ย ที่คุณกินกันเนี่ยอาหารเนี่ยนะฮะเทียบกับประเทศอื่นนะฮะ มันไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเอาจริงๆแล้วเงินเฟ้อในไทย แทบจะไม่เป็นปัญหา คราวนี้ถามเหตุผลมันก็มีหลายเหตุผลแต่เอาจริงๆแล้วในเมืองไทยเนี่ยเวลาคุณจะขึ้นราคาสินค้าหลายชนิดคุณจะต้องวิ่งไปขออนุญาตกระทรวงพาณิชย์ ถ้าจะชมว่าเป็นผลงานกระทรวงพาณิชย์ก็ชมได้ ไม่เกี่ยวเลยว่าใครเป็นรัฐบาลด้วยซ้ำในเรื่องของราคาสินค้า ในกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มสำรวจกันเป็นประจำเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึงปัญหาต่างๆซึ่งเศรษฐกิจนั้นเผชิญเนี่ย ก็คงจะมีเยอะแหละนะเรื่องนั้นไม่ปฏิเสธแล้วก็จะเป็นโจทย์ของรัฐบาลใหม่ซึ่งจะรับปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้หลังแถลงนโยบายได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจริงๆหนึ่งในสิ่งที่มันไม่ได้เป็นปัญหา คือข้าวยากหมากแพงคือราคาสินค้าเงินเฟ้อ มันไม่ได้พุ่งสูงขึ้นปรี๊ด ปัญหาเงินเฟ้อข้าวยากหมากแพงในยุโรปตะวันตกในอเมริกา แล้วก็ในอินเดียหนักกว่าไทยเยอะฮะ เอาตรงนี้ให้ชัดนะฮะ บ่นให้ตรงเรื่องนะครับพูดถึงนโยบายของของรัฐบาลใหม่นะครับอันนี้ผมสโครลให้ดูเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับผมไม่ได้จะมานั่งแย่งงานนายกรัฐมนตรีทำเพราะฉะนั้นผมจะไม่อ่านแถลงการนี้ ท่านผู้ชมซึ่งสนใจนะฮะสามารถรอฟังการแถลง นโยบายอย่างเป็นทางการ ในสภาผู้แทนราษฎร ของนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเศรษฐาทวีสินได้นะครับในการประชุมรัฐสภาซึ่งจะมีการจัดขึ้น นายกรัฐมนตรีจะเข้าไปแล้วก็จะกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น สไตล์คุณเศรษฐา ถึงนโยบายของรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยในรอบนี้ คราวนี้นโยบายก็จะมีแน่นอนในการกระตุ้นเศรษฐกิจ การกระตุ้นเศรษฐกิจโดยที่กระทำในแบบที่ยังรักษาวินัยการเงินการคลังก็จะเป็นโจทย์ของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ในขณะเดียวกันในการกระตุ้นเศรษฐกิจถามว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้น่าจะโตได้ร้อยละเท่าไหร่นะฮะก็แล้วแต่มุมมองถ้าคุณไปดูรายงานเวอร์ชันล่าสุดของ CIMB ไทยนะครับ CIMB ไทยคุณอมรเทพ จาวลา ซึ่งเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่และก็เป็นผู้บริหารสำนักวิจัยธนาคาร CIMB ไทยเนี่ย เขาได้เปิดเผยว่าจากเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวลง ส่งผลกระทบต่อการส่งออกสำนักวิจัยก็เลยปรับการคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจไทยในปีนี้ชะลอตัวกว่าที่ได้มีการคาดการณ์ไว้ในตอนแรกคาดการณ์ไว้ว่าจะโต สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ CIMB ไทยคาดการณ์ว่า จี ดี พี ไทย น่าจะโตได้ ถึงเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะนั้นจาก สามจุดสาม จะเหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทาง CIMB ไทยคาดการณ์ว่าน่าจะโตได้ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาดการณ์ไว้ว่าจะโตได้ สาม น่าจะโตได้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะในปี หกเจ็ด จากเดิมที่ได้มีการคาดการณ์ไว้ว่าจะโต สามจุดเจ็ด เพราะฉะนั้นที่เขาปรับลดเนี่ย จาก สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าส่วนในปีนี้จาก สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปัจจัยหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอยู่ที่ภาคบริการที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว การใช้จ่ายของกลุ่มผู้มีรายได้ระดับ กลางถึงระดับสูง ซึ่งมีกำลังซื้อซึ่งแข็งแกร่งท่ามกลางการรอคอยการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐที่คาดว่าน่าจะได้เห็นเป็นรูปธรรมเนี่ยกว่าจะได้มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจจริงๆคือไตรมาสที่สองของปีหน้า CIMB ไทยมีความเป็นห่วงว่าเศรษฐกิจไทยขยายตัวได้อย่างไม่ทั่วถึงและกำลังซื้อระดับล่างยังคงอ่อนแอ แล้วก็จะถูกซ้ำเติมด้วยปัญหาภัยแล้งและหนี้ครัวเรือนที่สูง มีเพียงเครื่องยนต์ด้านการท่องเที่ยวที่ยังแข็งแกร่ง CIMB ไทยมองว่าการท่องเที่ยวไทยยังกระจุกตัวเพียงแค่เมืองท่องเที่ยวหลักๆเท่านั้น สำหรับแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในปี หกเจ็ด ต้องจับตาเศรษฐกิจโลกและนโยบายภาครัฐซึ่งจะมีผลต่อ องค์ประกอบของการคาดการณ์ จี ดี พี เช่นการส่งออกการท่องเที่ยวและการบริโภคนะฮะ อีกสำนักหนึ่งนะฮะอันนี้ผมดึงมาจาก The Standard เมื่อกี้ผมดึงมาจาก Thai Post แต่ว่าอันนี้ผมดึงมาจาก The Standard ที่ สำนักวิจัยของธนาคารกรุงศรีอยุธยาเขาได้ประเมินว่า จี ดี พี ไทยปีนี้น่าจะโตได้ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอาตาม CIMB ไทยปีนี้โตได้ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้าเอาตามสำนักวิจัยกรุงศรีโตได้ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ถ้ามา ไล่เรียงดูปัจจัยที่ สำนักวิจัยกรุงศรีเนี่ยเขาได้ชี้แจงเนี่ยเขาบอกว่า แม้ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติในเดือนกรกฎาคมจะเข้ามาในประเทศไทยถึง สองจุดห้า ล้านคน ซึ่งเป็นระดับที่สูงที่สุดนับตั้งแต่เริ่มกลับมาเปิดประเทศหลังจากการระบาดของโควิดนั้นคลี่คลายลง รวมถึงการท่องเที่ยวในประเทศได้ปัจจัยบวกจากช่วงวันหยุดยาวที่ช่วยหนุนการบริโภคในหมวดบริการและหมวดสินค้าไม่คงทนแต่ว่ามูลค่าการส่งออกสินค้าของไทยเนี่ย ยังคงหดตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่สิบ เนื่องจากอุปสงค์ของประเทศคู่ค้าที่ชะลอลง นั้นสำนักวิจัยกรุงศรีเขาก็เลยประเมินว่าในช่วงครึ่งปีหลังเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มฟื้นตัว และมีโอกาสเติบโตเนี่ย สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าครึ่งปีแรกเนี่ยมันโตแค่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไงซึ่งครึ่งปีแรกเนี่ยมันต่ำกว่าคาดโดยเฉพาะไตรมาสที่สองซึ่งเพิ่งจบไป สำนักวิจัยกรุงศรีเขาก็เลยประเมินว่าทั้งปีเนี่ยน่าจะโตได้เพียงแค่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ข้อที่หนึ่งภาคท่องเที่ยวที่คาดว่าจะเติบโตต่อเนื่องโดยเฉพาะในไตรมาสสุดท้ายของปีซึ่งเป็นช่วงไฮซีซั่นอันนี้เป็นปัจจัยขับเคลื่อนการเติบโตข้อที่สองการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดใหม่ซึ่งคาดว่าจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้ปรับดีขึ้นเร่งกระตุ้นการใช้จ่ายในประเทศโดยรัฐบาลระบุว่าเตรียมการช่วยเหลือ ภาระค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคและพลังงาน ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยขับเคลื่อน ปัจจัยขับเคลื่อนอีกปัจจัยหนึ่งก็คือปัจจัยที่สามก็คือผลจากฐานที่ต่ำในปีที่แล้ว เนื่องจากจีนมีมาตรการล็อกดาวน์ในไตรมาสที่สี่ปีหกห้ากระทบต่ออุปสงค์และห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยทางเทคนิค ที่สนับสนุนให้อัตราการเติบโตของ จี ดี พี เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วในไตรมาสสุดท้ายเนี่ย ในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ก็จะโตกว่าไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วมากเป็นพิเศษซึ่งอาจจะทำให้ตัวเลขทั้งปีโดยเฉลี่ยออกมาอยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ นอกเหนือไปจากนั้นนะทางสำนักวิจัยกรุงศรีเขาบอกว่าเขาคาดว่าการส่งออกของไทยที่อ่อนแอลงจะส่งผลให้การลงทุนภาคเอกชนขยายตัวได้น้อยด้วย นะฮะ นอกจากนี้การจัดทำพรบงบประมาณปีหกเจ็ดที่น่าจะล่าช้าก็กระทบต่อการใช้จ่ายภาครัฐ ซึ่ง ในส่วนนี้ก็จะปรับลดลงจากคาดการเดิม government expenditure นะฮะมาช้าแล้วก็ในที่สุดอาจจะไม่ได้มาเยอะตามคาดซึ่งอันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ของฝ่ายวิเคราะห์นะฮะที่เขาวิจัยตรงนี้ และ ปิดท้ายคือเศรษฐกิจในภาพรวมจะยังได้แรงหนุนจากภาคการท่องเที่ยวและการบริโภคภาคเอกชนที่ยังขยายตัวโดยเฉพาะในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ซึ่งเป็นช่วงไฮซีซั่นของภาคท่องเที่ยว นะผนวกกับการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดใหม่ที่คาดว่าจะพยายามเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงโค้งสุดท้ายของปี มันก็มีปัจจัยบวกต่างๆที่มาแต่ว่าดูเหมือนว่าปัจจัยบวกมันยังไม่พอเพราะว่ายังไงยังไงเศรษฐกิจไทยก็พึ่งพาอาศัยการส่งออก external sector สำคัญที่สุดอยู่ดีและเมื่อเป็นเช่นนั้น ในขณะที่ตลาดโลกยังไม่ฟื้นตัวแล้วในขณะโลกในขณะที่ตลาดโลกได้รับความเสี่ยงจากปัจจัยเชิงภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งยังมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นกรณีของจีนแล้วก็การสู้รบในยูเครนระหว่างรัสเซียและสหรัฐ ในที่นี้ก็จะมีผลมาถึงกำลังซื้อของคนทั่วโลกและทำให้ยอดส่งออกของไทยมันไม่ได้โตขึ้นมา แทบจะทุกสำนักนะฮะประเมินว่าส่งออกปีนี้จะติดลบนะครับซึ่งนั่นคือเหตุผลหลักจริงๆแล้ว ที่ทำให้ตัวเลข จี ดี พี ไทย ปีนี้เนี่ย ยังไงไงก็น่าจะโตได้ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ถ้าไปดูเครื่องชี้วัดทางด้านเศรษฐกิจด้านการบริโภคภาคเอกชนเนี่ย ผมมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งอันนี้ดึงมาจาก Brand Insight Asia Brand Insight Asia เนี่ยเขา เขาสรุปออกมาว่า สัญญาณปรับตัวดีขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนนั้นมีเพราะการบริโภคในหมวดสินค้าคงทนปริมาณการจำหน่ายรถยนต์นั่งเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนปริมาณรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ก็เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน เสร็จแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเครื่องชี้เศรษฐกิจด้านการลงทุนภาคเอกชน มีสัญญาณปรับตัวดีขึ้นบ้างจากช่วงเดียวกันของปีก่อนโดยการลงทุนภาคเอกชนในหมวดเครื่องมือและเครื่องจักรเนี่ยสะท้อนจากปริมาณการนำเข้าสินค้าทุนเนี่ยนะฮะประเภทสินค้าทุนสินค้าคงทนเนี่ยฮะมันก็มันก็มีการนำเข้าเพิ่มขึ้นในเดือนกรกฎาคมเนี่ยถึง หกเปอร์เซ็นต์ ปีต่อปีนะซึ่งเอาง่ายๆคือมันมีการลงทุนเพิ่มเติมจากอุตสาหกรรมแล้วก็มีการนำเข้าสินค้าแล้วก็มีการบริโภคสินค้า ที่มีการปรับเพิ่มขึ้นสะท้อนจากยอดจำหน่ายรถยนต์ยอดนำเข้าสินค้าซึ่งเป็นสินค้าทุนสินค้าคงทน ส่วนการลงทุนในหมวดก่อสร้างสะท้อนจากปริมาณการจำหน่ายปูนซีเมนต์ภายในประเทศซึ่งในเดือนกรกฎาคมเนี่ย เพิ่มขึ้นถึง ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ภาษีธุรกรรมอสังหาริมทรัพย์ก็เพิ่มขึ้น หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้น อสังหาริมทรัพย์และการก่อสร้างก็เติบโต ในแบบที่เห็นได้ชัด ซึ่งในส่วนนี้ เอาง่ายๆคือเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะฮะมันอยู่ในจังหวะซึ่งกำลังเป็นขาขึ้น ในขณะที่กำลังซื้อของตลาดโลกมันยังไม่อยู่ในช่วงซึ่งเป็นขาขึ้นสักที และเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย กำลังของการบริโภคสินค้า ของคนทั่วโลก ที่มีต่อสินค้าของไทยเนี่ยมันก็เลยยังไม่กลับมา ทำให้การส่งออกของไทยมันโตได้เท่าที่เคยปกติสามารถโตได้ในอดีต เมื่อก่อนส่งออกไทยเนี่ยนะฮะในแต่ละปีโตได้สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อย ตอนนี้ส่งออกไทยเนี่ยปีนี้ถ้าได้โตได้เกินกว่าหนึ่งหรือ สองเปอร์เซ็นต์ ก็บุญแล้ว ผมจะสรุปว่าอย่างไรผมจะสรุปในแบบที่มันเหมือนกับเข้าทางรัฐบาลเพื่อไทย แต่ว่าผมเชื่อว่ารัฐบาลเพื่อไทยก็เขาก็ไม่อยากเห็นตัวเลขการส่งออกเนี่ยต่ำต้อยอย่างนี้หรอกแต่ผมกำลังจะบอกว่า ต่อให้เป็นรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย ยอดการส่งออกของเราเนี่ยมันก็จะไม่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดมากสักเท่าไหร่หรอก เพราะว่าปัจจัยซึ่งมันเป็นเรื่องของกำลังซื้อ ต่อให้เราไปเจาะตลาดใหม่ได้เพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ย ปัจจัยซึ่งมันเป็นเรื่องของกำลังซื้อจากต่างประเทศซึ่งมันมีปัจจัยลบเยอะเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นจีนและยูเครนอะไรเงี้ย นะความบาดหมางระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนในความไม่แน่นอน ของบรรยากาศในยุโรปเรื่องความมั่นคง ทั้งหมดนี้มันมีผลต่อกำลังซื้อทางนั้นรวมทั้งความที่สหรัฐอเมริกายังอยู่ในช่วงซึ่งอัตราการว่างงานที่แท้จริงก็ยังค่อนข้างสูงอยู่ ส่งออกไทยไม่ฟื้นครับ ต่อให้เป็นรัฐบาลเพื่อไทย เพราะฉะนั้น คนซึ่งรอรัฐบาล รัฐบาลจะมีผลงานหลายด้านซึ่งเป็นผลงานที่ออกมาแล้วดีต่อเศรษฐกิจอันนี้ผมเชื่อ นะฮะผมเชื่อแต่ว่า เรื่องหนึ่งซึ่งไม่ว่าคุณเศรษฐาเก่งขนาดไหนเนี่ยอาจจะทำไม่ได้ก็คือเรื่องส่งออก เพราะว่าสถานการณ์ในโลกมันไม่เอื้อนั้นตัวเลขปีนี้มันจะติดลบ ถ้าพูดถึงการส่งออก ปีหน้าโตได้เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็บุญแล้ว นะถ้าดูตัวเลขการส่งออก พักกันสักครู่ฮะช่วงหน้ากลับมานะครับยังมีอีกหลายประเด็น
ถุงเท้า Your Voice Matters เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ใครใส่ก็เท่ ใส่ทำงานก็เท่ ใส่เดินเล่นก็เท่ เนื้อผ้าหนานุ่ม ระบายอากาศดี มีความยืดหยุ่น สองสี ขาว ดำ คู่ละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ แปดหนึ่งหนึ่งสี่ หรือผ่านเว็บไซต์ voice tv dot shop ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
Your Daily Dose Smart Bottle Recover all your energy กระบอกน้ำสแตนเลสสองชั้นอย่างดีขนาดบรรจุห้าร้อยมิลลิลิตรรักษาอุณหภูมิได้นานชิ้นละสามร้อยสามสิบบาทกระบอกน้ำแบบ smart ที่ชาร์จพลังให้คุณได้ตลอดทั้งวันสนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop dot voice tv dot co dot th
ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจาน Voice Dishwashing Liquid กลิ่นกุหลาบเจเรเนียม สูตรธรรมชาติ อ่อนโยนต่อผิวหนัง ล้างออกง่าย ไร้สารตกค้าง มาตรฐาน Eco Certificate จากฝรั่งเศส ใช้ล้างผลิตภัณฑ์สำหรับทารกหรือเด็กได้ ขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop voice tv co th หอมถึงใจปลอดภัยทุกสัมผัสกับ Voice Aroma Hand Sanitizer สเปรย์แอลกอฮอล์สูตรใหม่ฆ่าเชื้อร้าย มั่นใจได้ทุกการสัมผัส กลิ่นหอมสดชื่นสไตล์อโรมาเหมือนยกห้องสปามาไว้บนมือ ให้คุณได้ refresh mood ตลอดทั้งวัน ขวดสเปรย์ขนาด หกสิบ มิลลิลิตร ออกแรงกดหัวฉีดด้วยความมั่นใจ พร้อมรับสัมผัสละอองสเปรย์ที่นุ่มนวลดุจปุยเมฆและกลิ่นหอมสดชื่นเหมือนห้องสปา ขวดละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop voice tv co th
น้ำพริกตาแดงแม่เจ้าวอยซ์น้ำพริกตาแดงๆ อร่อยแรงพรีเมียม หอมปลากุเลาเน้นๆ น้ำพริกตาแดงที่แท้ น้ำพริกตาแดงที่ถูกต้อง ถึงเครื่องครบรสแซ่บสุดๆ น้ำพริกตาแดงแม่เจ้าวอยซ์กระปุกละ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท สั่งซื้อความแซ่บได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือผ่านเว็บไซต์ วอยซ์ทีวี ดอท ช็อป ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
เย้ Energy Drink แนวใหม่ ปลุกความสดชื่น ใส่พลังให้เต็มที่ ไม่ว่าเวลาไหน ก็เย่ได้ พร้อมพิชิตทุกภารกิจ ให้ทุกวันเป็นวันแห่งชัยชนะ ซ่า สดชื่น ตื่น เย่
โปรโมทสินค้านะครับท่านผู้ชมมีสินค้าซึ่งเรียกว่าเป็นเซตหรือเป็นชุด Daily Dose นะฮะราคา หนึ่งพัน กับอีก เก้าสิบ บาทเท่านั้น ปกติเนี่ยนะครับถ้าคุณจะซื้อทั้งกระบอกน้ำ Daily Dose หรือ Tumbler นะฮะกระบอกน้ำขนาดบรรจุ ห้าร้อย มิลลิลิตรพกพาง่าย จับถนัดมือ ฝาเกลียวล็อกแน่นหนานะฮะเก็บอุณหภูมิได้นาน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงนะของดีนะฮะปกติแล้วกระบอกน้ำ Daily Dose เนี่ยราคา สามร้อยสามสิบ บาท คราวนี้ถ้าคุณซื้อคู่ซื้อคู่ในแบบที่เป็นแพ็กเกจเซ็ต Daily Dose นะคุณสามารถได้กระบอกน้ำ และคุณสามารถได้กระเป๋า ไทไทเวกเนี่ยนะฮะกระเป๋าสีดำเนี่ยนะสวยๆเนี่ย ซึ่งมันเป็นกึ่งพลาสติกที่กันน้ำทนความชื้นแล้วก็เนื้อนั้นเหนียวทนทานต่อการฉีกมีน้ำหนักเบาด้วยกระเป๋าปกติราคา หนึ่งพัน กับอีก เก้าสิบ บาท แต่ถ้าถ้าคุณซื้อเป็นชุดเซ็ต Daily Dose คุณได้กระเป๋าเสร็จแล้ว เราจะใส่กระบอกน้ำ Tumbler Daily Dose ซึ่งทนทานไปด้วยฮะนี่ เพราะฉะนั้นราคาทั้งหมดจริงๆแล้วมันคือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท แต่ว่าถ้าคุณซื้อเซต Daily Dose นี้มันจะลดราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทได้ทั้งกระเป๋า ได้ทั้ง tumbler นะครับ Enjoy นะครับ เข้าไปที่ shop dot voice tv dot co dot th เกาหลีใต้มีนโยบายซึ่งจะทดลองเป็นการนำร่องนะครับ แล้วก็จะนำร่องตามที่แบรนด์ Inside Asia เล่าให้ผมฟังในเพจ Facebook ของเขาเนี่ย ผมไม่สนใจที่จะไปนะฮะ เพราะว่าผมเป็นคนซึ่งทิ้งแผ่นดินไทยไม่ได้เนี่ยนะฮะ แล้วผมก็ไม่ได้ชอบนะ K-pop อาหารเกาหลีผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันมีพื้นที่ในห้างสรรพสินค้าเยอะแยะมากมายเหลือเกิน แต่ว่าซอฟต์พาวเวอร์เกาหลีมันทำให้คนไทยเยอะมาก ที่ไม่ต้องการอยู่บนแผ่นดินไทยเนี่ยเลือกที่จะไปเรียนหนังสือในเกาหลี ถึงแม้ว่าพูดภาษาเกาหลีไม่ได้ คราวนี้ล่าสุดปรากฏว่าเกาหลีเปิดทางให้เด็กซึ่งอยู่ในหลายประเทศ หลายประเทศในที่นี้ก็คือ เวียดนามไทย อินโดนีเซีย มองโกเลีย กัมพูชา และจีนนะหกประเทศครับ เข้าร่วมโครงการซึ่งจังหวัดคยองซังเหนือ เปิดรับเด็กจำนวน เจ็ดสิบสอง คนนะ แค่ เจ็ดสิบสอง คนนะครับ เป็นเพียงการนำร่องจากทั้งหมด หก ประเทศ สามารถสมัครเข้าไปเรียนในโรงเรียนมัธยมปลายในจังหวัด จังหวัดคยองซังเหนือนะฮะไม่ใช่เกาหลีเหนือนะฮะเกาหลีใต้นะฮะจังหวัดคยองซังซึ่งอยู่ทาง ก็คือคยองซังเหนืออยู่ในเกาหลีใต้เนี่ย สมัครเข้าไปเรียนได้โดยที่จะเป็นการเปิดเทอมในช่วงมีนาคมปีหน้า แต่ว่าอย่างนี้ฮะ คือคุณจะต้องสอบ คือก่อนอื่นคุณจะต้องสมัครไปที่โรงเรียนที่อยู่ในจังหวัดคยองซองเหนือได้ และเสร็จแล้วคุณจะต้องทดสอบ ว่าความสามารถในการใช้ภาษาเกาหลีของคุณนั้น อยู่ในระดับซึ่งเทียบเท่า ระดับสองขึ้นไป เขามีการทดสอบภาษาเกาหลีจากหน่วยงานรัฐ TOPIK คือมันไม่ใช่โรงเรียนอินเตอร์พูดง่ายๆมันเป็นโรงเรียนเกาหลีจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเก่งภาษาอังกฤษคุณก็ไปไม่ได้ คุณต้องเก่งเกาหลี นะฮะคราวนี้นักเรียนซึ่งรับการคัดเลือกจะสามารถยื่นวีซ่า ดี สี่สาม เพื่อเป็นประเภท ย่อยของวีซ่า ดี สี่ สำหรับการฝึกงานทั่วไปได้ด้วย โดยปกติจะให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษามัธยมต้นและมัธยมปลาย ผู้ซึ่งวีซ่า ดี สี่ จะสามารถอยู่ในเกาหลีได้นานหนึ่งปี ก็คือพูดง่ายๆเรียนจบแล้วจะเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาด้วย หรือไม่ก็ทำงานไปด้วยเลย คราวนี้อันนี้เป็นโครงการเดียวนะฮะ อันนี้ไม่ได้มีโครงการแบบนี้ทั้งประเทศเกาหลีใต้ เพราะฉะนั้นอันนี้เพิ่งเริ่ม ส่วนอีกประเทศหนึ่งถ้าคุณสนใจนะฮะ เอาคือถ้าคุณไม่ต้องการอยู่จริงๆเนี่ยนะฮะ ก็สิงคโปร์ก็มีฮะ นี่สิงคโปร์ แบรนด์ Inside Asia เหมือนกันนะฮะ สิงคโปร์ตอนนี้เขาต้องการรับคนซึ่งมีความพร้อมในการประกอบอาชีพ ดังต่อไปนี้ อันนี้จริงๆนะฮะเขาต้องการรับแรงงานต่างชาติ ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการเป็นช่างหล่อโลหะ ต่อสายเคเบิลช่างเหล็ก ช่างเชื่อม พ่อครัว พ่อครัวสำหรับร้านอาหารอินเดียเท่านั้น พนักงานแปรรูปอาหารแม่บ้าน ทำไมเขาไม่เขาไม่มีรับนักวิเคราะห์ข่าวนะฮะ <laughs> เขารับ อาชีพแม่บ้านแล้วก็พนักงานยกกระเป๋า พนักงานยกกระเป๋าอันนี้สำคัญเพราะว่ายุคนี้หาได้ยากกันนี้ ก็ เป็น list อาชีพทั้งหมด เก้า อาชีพด้วยกันนะฮะซึ่งเขาพร้อมรับเพิ่มคราวนี้สิงคโปร์เขาออกมาอนุญาตก่อนหน้านี้เนี่ยให้คนสามารถเข้าไปทำงานได้โดยที่เขาดึงคนจากมาเลเซียจีนฮ่องกงแล้วก็จีนจีนแผ่นดินใหญ่ แล้วก็มาเก๊าแล้วก็เกาหลีใต้แล้วก็ไต้หวัน ตีนจีนไต้หวันด้วยนะแต่ตอนนี้เขาจะ เขาเล็งที่จะดึงคนจากบังกลาเทศอินเดีย เมียนมาฟิลิปปินส์ศรีลังกาแล้วก็ไทยฮะคนไทยซึ่งพร้อมทำงาน เป็นช่างหล่อโลหะต่อสายเคเบิลช่างเหล็กช่างเชื่อม พ่อครัวในร้านอาหารอินเดียทำอาหารอินเดียเป็น หรือถ้าคุณมีความเชี่ยวชาญในการเป็นแม่บ้านเป็นพนักงานยกกระเป๋าคุณสมัครได้ผมก็จะว่าเขามีช่องทางในการสมัครนะฮะ โดยที่นอกเหนือจากใบอนุญาตให้ทำงานสำหรับพนักงานซึ่งเป็นแรงงานกึ่งฝีมือหรือ semi skilled employees แบบนี้ สิงคโปร์เสร็จแล้วก็จะเสนอโปรแกรม Employment Pass ด้วยนะฮะ ให้ชาวต่างชาติกลุ่มนี้แหละ ที่ทำงานในระดับวิชาชีพและระดับบริหารต่อคราวนี้ อนุญาตให้ทำงานแบบ S-Pass สำหรับแรงงานต่างชาติที่มี ฝีมือเชี่ยวชาญระดับกลาง แล้วรัฐบาลเองจะเปิดตัวกรอบ การประเมินการทำงานเพื่อเป็นกฎเกณฑ์ ในการให้ Employment Pass หรือใบอนุญาตในการอยู่แล้วก็ทำงานในเดือนกันยายนนี้นะฮะ น่าน่าสนใจฮะทักษะ หลายด้านยังเป็นที่ต้องการอยู่นะครับโดยตลาดแรงงานในหลายประเทศที่พูดกันถึงเมื่อกี้นี้ส่วนใหญ่ก็จะมี ในประเทศซึ่งอยู่ในเอเชียด้วยกันนะฮะในวันนี้ก็คือเกาหลีใต้ แล้วก็สิงคโปร์ และนั่นก็คือรายการ The Daily Dose โลกการเมืองในคืนวันนี้ พบกันอีกครั้งครับ ใน คืนวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ